ทักทายทุกคน วันที่ฝนตก วันที่ฝนตก
วันที่ฝนตก
วันที่ฝนตกอยากกินก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก็เลยทำก๋วยเตี๋ยวไก่ทุกคน ก๋วยเตี๋ยวไก่
ตุน
มาสิก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น
ตุนบอ ตุนบอ
ตุ๋น
ตุน
ไม่ใช่ตุ้นครับ ตุ๋นอเล็กออกเสียงใหม่
ขวาง
ตุ๋น
ตุน
ตุ๋น
ตุน
ตุ๋น
ตุน
อืมไม่ใช่ตุ้นนะครับ
ตุน
เป็นน่องไก่จ้ะนี่
น่องไก่ทอดไม่ไม่ใช่น่องไก่ตุน
ตุ๋น
ตุน
อ่ะ ก็เส้นใหญ่จ้ะ
เส้นใหญ่เพราะว่าชอบกินเส้นใหญ่
ชอบกินเส้นใหญ่ โอเค
ครับ
วันนี้มีเส้นใหญ่ให้ ก็นั่นแหละ อันนี้เลิกบ่ายสองโมงครึ่ง อันนู้นเลิกห้าโมง กินข้าวเกือบหกโมง
อืม
ทุกคน เดี๋ยวรอเส้นแป๊บหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวได้แล้ว อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงต่างๆจ้ะทุกคน
ครับ
วันนี้มีแคบหมูด้วย โอ้ไม่ใช่ เอ่มกากหมู
อือฮึ
อืม นั่นแหละ เครื่องปรุงก็เหมือนเดิมจ้ะ
ครับ
นี่มีกระหล่ำจ้ะ
กะหล่ำทุกคน Jag älskar เส้นใหญ่มั้ย
อืม
Jag älskar เส้นใหญ่
ฉัน
อืม
อะอะไรอ่ะ
กินอะไรเคียบ
กินอย่าง
ไม่กินอะไร
จานไหนจะเอาจานนี้อ่ะ <laughs> แบ่งให้ทั่ว คือห่อหนึ่งไม่ได้ใส่หมดนะทุกคน เพราะว่ามันเยอะอยู่ ก็เลยแบ่งออกไปนิดนึงเสียดายลวกก่อน เดี๋ยวซิ
Säg det bara.
ซื้อกราติส
Grattis. Tack bro.
เธอต้องให้เขาบอกด้วยเหรอ
ทุกคน
ต้องให้เขาบอกด้วยเหรอ
Ja.
สอบฟิสิกส์อเล็กได้คะแนนดีอ่าซีเออเป็นเอ่อเอ่อสุดท้ายของฟิสิกส์ที่จะไปมหาวิทยาลัย <laughs> เขาได้คะแนนดี เอ้ยดีใจกับเขาหน่อยเถอะดีใจด้วย
Ja, men du gjorde det, eller hur?
ตามที่อเล็กตั้งใจไว้ว่าฟิสิกส์อยากได้เกรดอันนี้ เออ อเล็กก็ได้แล้ว ดีใจด้วย อืม
Vad trodde du på då?
เออ นั่นแหละ โอเคทุกคนไป เดี๋ยวปรุงเดี๋ยวเดี๋ยวเส้นมันจะไอ้นี่ลูก
Ja, jag ska.
เออ นี่ไก่เราก็ได้ที่แล้วจ้ะ Varsågod
Ja, kan jag, kan jag börja?
เอา เอาปรุงเลยปรุง เลย
Vilken, vilken, mamma, kan jag ta den? Jag tar den här igen.
ไหนก็เอา ปรุงได้สองคนครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา ฮะ ยายไหน อ๋อ ให้แม่ปรุงให้
Yeah.
โอ้ยก็พูดสิ แล้วจะรู้ดิชี้
ก็คิดว่าแม่รู้ครับ
เอาอย่างนี้อย่างนี้ก็นึกว่าเอารอให้แม่ไปปรุงก่อน ลืม คักแน่เด้อเขียบ อันนี้ของพ่อ ไก่สองน่อง Come in.
Det räcker bra, tack.
เอ้ย โอ้ยร้อนร้อน
ก็ก็น้ำซุป
อันนี้ของ น่าจะแมทธิว
อืมพอแล้วครับ
โอ้ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ ได้สองอยู่แม่
ได้เลยสอง
อืมดีมากครับ
โอ้ยลวกมือเจ้าของ สอง
Alltså, hade du tagit min.
ได้คนละสองน่องวันเนี้ย มีแปดเหรอ ว่ามีสิบน่อง โอเคทุกคนก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นของเราเสร็จเรียบร้อย ฮะ
ไม่ฮ้อนครับ
มันไม่ร้อนเหรอ
ไม่หยิบดีๆก็ไม่ร้อน
ถ้าถ้าถือดีๆก็ไม่ร้อน
Det var inte det du menade. ของของอีมิเอเด้อ
ขอบคุณนิลี
หวาน
เอาวาง
นี่
เอาเอาครับ
Men jag fattar.
Nej, det gör du inte.
เอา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 คนครับ
Alltså,
ทุกคนทักทายกันกินข้าวแรงจ้ะ
Sådana saker.
เออนั่งเทียนกันก็ไม่ได้กินดอก
Så inches.
Ja, jag börjar.
Ja. En längd.
Ja.
Ja. Och om näsan är för lång då blir den för.
Va?
<laughs> Vad menar eller vad var, vad var skämtet?
Vet du vad foot är?
Ja, för.
One foot.
Vet du vad one
Ja, det är också en längd.
ฮัลโหล
Alltså fett dåligt skämt bro.
Den där var ju bra. Visst var den bra? Det är där pappa skämt.
Han är så rar mamma.
I can't nose be over
Jag blir som rädd mamma.
อยากกินครับกินไม่ต้องพูดกันเยอะครับ
ต้องพูดเยอะเพราะว่าน้องมันแปลกมาก Han är så rar mamma.
อืม
อย่ามาบน
Can I try soup?
Vänta!
เอาแว่นตาอะไรกินเลย
เสียงดังกับเมทิวทำไม อยากกินข้าวก็มาเสียงดังทำไม
Åh, väldigt bra mamma. Mm.
อืม
Mm. Mm.
อืม
Dåliga skedarna.
Man vet aldrig vilken sked man vill använda.
Är det thaimat äter man inte med den här skeden?
Äter man ris äter man den här skeden.
โอ้โห
Så thaimat kan man.
มันมองไม่เห็นเลยมันเต็มถ้วย
ครับ
โอเคจ้ะทุกคน
ไก่ตุ๋น
ไก่ตุ๋นครับไก่ตุ๋นครับ
อืมอืมมันแซ่บอีหลี
มันตุ้มอีหลี
แม่
ตุ้มอีหลีทุกคน
แม่ปรุงได้ดีมาก
แม่ปรุงได้ดีมาก จริงๆเหรอ ที่หลังก็บอกสิว่าแม่ปรุงไม่ใช่ว่ายืนชี้ชี้แม่แล้วแม่ก็สมองไม่ไปด้วยแล้วก็ยืนชี้แม่เอ้าให้แมทธิวปรุงทำไมแมทธิวไม่ปรุงวะแล้วก็ชี้แม่ชี้โบชี้เบอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าไงอ๋อ แม่ปรุงให้
อืม
ถึงได้เข้าใจถึงบางอ้อ
เพราะแม่ปรุงให้หลายครั้งแล้ว
มันแซ่บแม่นบ่
คิดว่าแม่จะเข้าใจครับ
โอ้คิดว่าแม่จะเข้าใจ
Kyckling är väldigt bra mamma.
Chicken มันนุ่มไหม
Ja.
Chicken มันนุ่มละลาย
ชอบมาก
ชอบมากอ่ะ ดีแล้ว
แมทธิวไม่ให้แม่ปรุงเพราะว่าแมทธิวปรุงไม่ได้แมทธิวให้แม่ปรุงเพราะว่าแม่เป็นคนไทยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคน
<laughs> คนไทยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อมันก็ปรุงได้ใช่ไหม
Ja, tack.
ขอบคุณดี
ทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวสดร้อนๆกันวันนี้อากาศไม่ค่อยดีเดี๋ยวมืดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวฝนเดี๋ยวตกไปข้างนอกนี่ไม่รู้จะใส่เสื้อผ้าอะไรเลยทุกคน
ลมมันแรง
ลมแรงมากวันนี้
อือฮึ
Mm, mm, Dynamite.
Vad sa du? It's dying tonight.
อืม หอมอร่อย
Så. Det blir jättebra. ตอนนี้มันเป็น
วันนี้
ก๋วยเตี๋ยวอ้อแม่พูดก่อนไป ให้แม่ทิวพูดก่อน ตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ต้นไม่มีกระดูก
ไก่ตุ๋นไม่มีกระดูกเพราะกระดูกมันอยู่ตรงนี้ นะแม่ลืม
อ้าวก็บอกแล้วว่าแม่จะพูดก่อน
<laughs> แม่ลืมว่าจะพูดอะไร
เอาขอโทษนะ
อ๋อ ทุกคนแม่ทิวเขาบอกแม่วันนี้ผมจะลองกินตะเกียบ แม่เลยบอกว่าวันนี้เส้นใหญ่นะแม่ มันลื่น ขนาดแม่ดู แม่ใช้ยังลื่นเลยเนี่ยเห็นไหม
เอาเอาส้มมาไหม
แต่ก็ใช้ส้มไม่ได้
หืม
ก็ใช้ส้มไม่ได้ heller. Det går ikke. Å bruke gaffel heller.
ส้อมมันก็ลื่นเหรอ <laughs> อร่อยทุกคน อร่อยมาก
อืม
Väldigt bra. Very, very
Men det er sårt. Ser du?
หอมมาก
Kan inte. Jag har mina saker här.
Og så det, det er god tid du ringer meg der var jeg kommer inn.
Ja, hon bara, jag är ute.
Nej, men jag är bara fulla.
Mm.
Jag gick, gick in i tio minuter före du ringer. <laughs>
แต่ว่าถ้าแม่ข้างนอกมันอดเลย
อืม อืมน้ำซุปอร่อยมาก
อืม อืม
อร่อยไหม
ไหน ใส่ไปเลย
เมื่อเช้า มีเข้าฟิตเนสใช่ไหมกับทีมใช่ไหม
อืม
เสร็จแล้วแม่ก็บอกเออแมทธิวตื่น เดี๋ยวต้องนั่งรถเมล์ ไปเดี๋ยวสาย ที่ไหนมานั่งกินอาหารเช้าเสร็จ โค้ชส่งมาบอกว่า ไม่สบาย
อืม
<laughs> แมทธิวโมโหทำไมไม่ส่งก่อนหน้านี้จะได้นอนเนาะ
อืม
จะได้นอนยาวๆจนเก้าโมงครึ่งเนาะ
อืม
อืม เลยไม่ได้ไปฟิตเนสวันนี้
อืม
โค้ชไม่สบาย
อืม
อืม เนี่ย กินไปจ้ะ มือได้ยาก มือได้ง่าย มือได้อยากกินซุปก็คือมื้อนี้เลยจ้ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยว ก็เลยบอกลูกว่ากินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วกันนะ เออ ซื้อน่องไก่มาทำก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นแล้วกัน ง่ายๆไปวันนี้ อันนี้เป็นไอ้ ขึ้นช่ายจ้ะ
ครึ่งชาย
ขึ้นช่าย
Nu har vi sol, mamma.
Vadå?
Nu har vi sol.
Ser du här?
Jag kan inte säga på det, bro. Det är lite sån där inappropriate.
แดด
Det var ingen som hörde torden i morse?
Nej.
Jag trodde mitt hus skulle kollapsa.
Ja.
ใช่ไหมmamma?
Jävlar vad smällde.
ตอนเช้าไม่ใช่ตอนคืน คิดว่า hus มันจะเอลักมา
ตีสามหรือตีสี่เนี่ยแหละ
Ja. Jag bara shit. Det regnar.
ฝนตกแบบสาดหน้าต่างอะทุกคนดังฟุบฟุบฟุบ
Alla här?
ได้ยินเหมือนก้อนหินมันตก
เหมือนลูกเห็บ
Men när jag, när jag vaknade, när jag gick upp, kollade ut, då blixtrade och så tog den. Ingen regn. Det var helt torrt ute.
อืม
Så ett tag höll jag på och sen kom det en sån här jätteskur. Bara, den kom. Och jag kollade på, fan helt torrt.
Alla delar här.
อืม
Ja. คิวนอน ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินครับ
อืมหน้าต่างเสียงดังมาก เหมือนลูกเห็บอ่ะ
Ja, jag sov jättebra.
อืม
Men alle snakker om det på skolen, mamma.
Alla snackar om det.
<laughs> Ja.
Ja, faktiskt. Jag var den enda som inte hörde.
Men jag bara, jag trodde det var krig. <laughs>
ใช่ มันมันเสียงดังมากอ่ะ
Ja.
อะไรแมทธิวไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ก็ดีแล้วได้นอน
อืม
Ja, klockan fyra, då har du precis somnat nu.
เมเดอ
Ja, förlåt.
มันนี่กินอิ่มหลังเขา ปกติแมทธิวจะกินช้ากว่าเขา
ครับ
แม่กินช้ากว่าแม่อะไรแต่โม้ทุกคน
เมื่อวานนี้
แม่พูดเยอะอะแมทธิวบอก อิ่ม อร่อยเนาะ
อร่อยมาก
คือเล็กอะยกซดอย่างนี้เลย
Ja, Rico
ครับ
ยกซดแบบเหลือแต่ถ้วยอะ
อืม
อร่อยอะ
อร่อยมาก I'll be here for the highs and lows
อืม อร่อยด้วย แล้วอเล็กบอกหิวข้าว
ครับ
ก็เลยหมด
ครับ
อืม ทุกคน
อือฮึ
ฝากคลิปไว้ส่ำนี้จ้ะทุกคนจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้ะสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย